สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 847 ดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับในวันนี้ทนายวีรยุทธ์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับที่เป็นปัญหาของแฟนคลับนะฮะ มรดกเนี่ยถ้าเกิดว่านะครับ สามีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกของพ่อสามีนะฮะ เราเป็นภรรยาเรามีลูกกับสามี ชื่อในที่ดินเนี่ยยังเป็นชื่อของพ่อสามีอยู่ ถ้าเกิดว่าพ่อสามีเสียชีวิตและสามีเสียชีวิตลง โดยเราเป็นภรรยาจดทะเบียนสมรสและมีบุตรด้วยกัน1คนกับ สามี คำถามก็คือว่า เราในฐานะภรรยาจะมีสิทธิ์ได้รับมรดก ส่วนตรงนี้ ของสามีหรือไม่ ของสามีหรือไม่ ฟังให้ชัดนะครับว่า มรดกเป็นชื่อของปู่สามียังไม่ทันโอนเป็นชื่อของสามีแต่มาเสียชีวิตก่อน ภรรยากับลูกใครมีสิทธิ์ได้รับมรดกตรงนี้นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ย เราจะต้อง ตีคำถามให้แตกนะประเด็นแรกก็คือว่า มรดกตรงนี้ยังเป็นชื่อของพ่อสามีซึ่งมีฐานะเป็นปู่นะครับเป็นปู่นะครับไม่ใช่เป็นชื่อกรรมสิทธิ์ของสามีนะครับจากนั้นเวลาทั้งคู่นี้เสียชีวิตนะฮะ คนที่จะมีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ตามมาตรา1639วงเล็บ1เนี่ยตามมาตรา1639ขออภัยนะ ก็บอกว่า บุคคลซึ่งจะเป็นทายาทตามมาตรา1629วงเล็บ1มีสิทธิ์ได้รับมรดกแทนที่ผู้ตายได้นะครับถ้าเป็นผู้สืบสันดานนะครับก็หมายความว่า มาตรา1639เนี่ยบอกว่าการจะรับมรดกแทนที่ปู่ได้เนี่ยจะต้องเป็นชั้นหลานนะชั้นผู้สืบสันดานเท่านั้นนะ เมื่อเป็นผู้สืบสันดานเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ คำถามก็คือว่าภรรยาเนี่ย จะรับมรดกแทนที่ สามีได้หรือไม่เพราะสามีมีสิทธิ์ได้รับมรดกของพ่อสามี คำตอบก็คือในมาตรา1639กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่า บุคคลที่จะรับมรดกแทนที่ได้มีแต่เฉพาะอะไรครับ มีแต่เฉพาะผู้สืบสันดานนะครับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันนะครับแล้วก็วงเล็บ6ก็คือ ลุงป้าน้าอานะครับ ถ้าทนายจำไม่ผิดนะทนายขออนุญาตดูก่อนนะครับว่า ถูกต้องนะครับลุงป้าน้าอานะครับ ฉะนั้นถ้าเราเป็นภรรยานะครับถ้าเกิดมรดกเนี่ยยังเป็นชื่อของปู่อยู่นะครับยังเป็นชื่อของพ่อสามีอยู่ เราเป็นภรรยาเราจะรับมรดกแทนที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามรดกนี้เนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยบอกว่า เป็นสินส่วนตัวต้องการที่จะ ตกทอดได้แก่ผู้ที่มีสายเลือดเดียวกันเท่านั้น เราเป็นภรรยาเราเป็นคนนอกตระกูลนะครับถ้าพูดกันง่ายๆคือเราเป็นคนนอกตระกูลเนี่ยในมาตรา1639เนี่ยไม่ได้ให้เราเนี่ยไปรับมรดกแทนที่พ่อไปแทนที่สามีของเรามีแต่ให้ลูกของสามีเราเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกฉะนั้นคดีนี้ถ้าทายาทมีแค่เราซึ่งเป็นภรรยาจดทะเบียนสมรสกับลูกนะครับคนที่มีสิทธิ์รับมรดกก็คือลูกเท่านั้นนะครับลูกเป็นผู้มีสิทธิ์ขอศาลแต่งตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดกนะครับอันนี้เอากันให้ชัดนะครับเพราะว่าคำถามนี้ก็แฟนคลับก็ถามมาหลายคำถามนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ลงสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อชี้แจงตรงนี้ก็ดีกว่าที่จะไม่ได้ลงนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับ อยากจะปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยนะครับก็จะมีการมัดจำนะครับการส่งเอกสารให้ดูนะครับสแกนเอกสารทางไลน์นะครับแล้วก็ใครสนใจจะทำพินัยกรรมนะครับก็สามารถที่จะติดต่อหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธได้นะครับก็รับทำนะครับอันนี้เป็นการขออนุญาตนะครับขายของเล็กน้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ